ในเอกภพของเราเนี่ยมีดาวเคราะห์อยู่ทั้งหมดกี่ดวงกัน เป็นที่ทราบดีครับว่าในระบบสุริยะของเรามีดาวเคราะห์รวมทั้งสิ้น 8 ดวงด้วยกัน แต่นั่นคือส่วนเล็กน้อยเท่านั้นครับ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยนักดาราศาสตร์ได้ค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะบรรดาดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดาวฤกษ์ดวงอื่น หรืออาจจะลอยอยู่อย่างโดดเดี่ยวในเอกภพเนี่ยรวมจำนวนแล้วไม่น้อยกว่า 6,000 ดวงด้วยกัน แต่จากข้อมูลของกล้องเคปเลอร์เนี่ยครับนักดาราศาสตร์ได้พบว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยในทุกๆ galaxy ที่เรารู้จักควรจะมีจำนวนของดาวเคราะห์มากกว่าจำนวนของดาวฤกษ์อย่างใน galaxy ทางช้างเผือกของเราเนี่ยครับมีดาวฤกษ์ประมาณแสนล้านดวงในนั้นต้องมีดาวเคราะห์มากกว่าแสนล้านดวงที่รอการค้นพบอยู่ และในขอบเขตของเอกภพที่มองเห็นได้เนี่ยครับก็ควรมี galaxy มากกว่าแสนล้านแห่งดังนั้นแล้วจำนวนของดาวเคราะห์เนี่ยมากกว่าที่เราจะนับได้อย่างแน่นอน และความน่าจะเป็นที่จะมีชีวิตอยู่เนี่ยก็ควรจะมีอยู่เยอะมากๆ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยครับเรายังไม่เจอดาวคล้ายโลกหรือยังไม่เจอชีวิต เพราะว่านักดาราศาสตร์เพิ่งเริ่มสำรวจได้ไม่กี่ปีเท่านั้นเองนะครับ